เอาอีกรอบก็ได้ฟังนะอ่าเพราะว่า เออ ดูถามว่า น้ำเมามันมีบางหลักศาสนาว่ามีอะไรมีประโยชน์เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้แล้วนะถูกไหม
ครับ
อ่าแต่ถ้า
คือเหมือนกับผม
เออ
เอ่อ เหมือนกับประมาณว่า มนุษย์ปกติก็คือธรรมชาติของมนุษย์ที่มีสมองเนี่ยก็คือจะมีสติกับปัญญาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยก็คือวิญญาณเข้ามาพอดิมันก็เลยมีสติกับปัญญาทีเนี้ยก็คือเหมือนกับคนมาก็หาวิธีที่แบบจะทำลายสติ เพื่อที่แบบเหมือนกับประมาณว่า เหมือนกับเพื่อเพื่อเพื่อแบบปลดปล่อยหรือว่าเหมือนกับเพื่อเพื่อลืมความทุกข์ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามีสติมันก็มีมันก็สัมผัสได้ถึงทุกข์สัมผัสได้ถึงแบบ อ่าทุกเรื่องอะใช่ไหมครับสัมผัสได้ถึง เอ่ออะไรว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าพอไม่ไม่มีสติแล้วมันจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่ามนุษย์ก็หาอะไรสักอย่างที่เหมือนกับมาทำให้เหมือนกับ ขาดสติเพื่อที่ จะไม่มีสติอะใช่ไหมครับ
เอาสรุปแล้วยายเข้าใจความหมายแล้วล่ะหนูจะพูดอะไร เพราะว่าหนูเนี่ยยายรู้จักหนูหนูจะพูดว่าบางคนก็อยากจะมอมเมาตัวเองไม่ให้มีสติคิดนู่นคิดนี่จะได้ไม่ต้องทุกข์ดับดับความคิดความฟุ้งซ่านความไม่สบายใจโดยการกินน้ำเมาซะให้มันหลับซะเลยให้มันมึนเมาไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดหนูจะพูดแบบนี้ถูกไหม
ครับ
อ่าทีนี้แม่ยายไม่ให้หนูพูดเพราะยายรู้นิสัยหนูแล้วว่าเพราะหนูพูดภาษาไทยลำบาก <laughs> เออทีนี้ทีนี้ยายก็จะตอบหนูอยากจะตอบเลยหรือหนูอยากจะพูดอีก
อ๋อครับ
นะ
เอ่อ
หนูอยากพูดอีกไหม
ก็เอ่อเอ่อ เอาให้ยายพูดก่อนก็ได้ครับ
เพราะเพราะว่ายังไงยายยายยายกำชับให้เร็วขึ้นเฉยๆจ้ะเพราะยายรู้ว่าหนูกำลังจะพูดอะไรไงเพราะโลกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาเป็นแบบว่าเออแบบไม่สบายใจ ไปหาเข้าเข้าบาร์กินเบียร์ให้มัน สงบสติไม่ต้องมาคิดฟุ้งซ่านมันมันจะได้เริงร่าเริงไปกับเสียงร้องเสียงเพลงแล้วก็ไปเข้าเรือนาลีอะไรไปมองนะหาเรียกว่าหาทางออกในทางที่เอ่อเข้าบาร์เข้าคลับดื่มดื่มเหล้าดื่มบุหรี่หรือหรือสูบบุหรี่ดื่มสุรานั่นแหละมันเป็นเรื่องของของที่มนุษย์เข้าใจอย่างนั้นก็เลยทำตามกันมายายเข้าใจถูกไหม ยายพูดถูกไหม
อ่าครับครับ
อ่ะทีนี้หนูก็หนูก็กำลังถามแบบนี้แหละนะทีนี้ทีนี้ยายถึงบอกว่าหนูอยากพูดอะไรอีกก็ได้ยายก็ฟัง
ครับ
นะหรือ หรือจะเอาคำตอบเลยอย่างนี้อีกไหมอย่างเงี้ยจ้ะ
เอ่อคำตอบเลยก็ได้ครับ
จ้ะ ก็ก็หนูสงสัยศีลข้อห้าเพราะว่าเป็นร่างกายมนุษย์เรามันเป็นธรรมชาติ แล้วยายบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่า อ่า น้ำเมาเนี่ยเขาหมักหมัก จนมันจนเป็นน้ำที่ให้ทำมนุษย์กินเข้าไปแล้วจะมึนเมาแต่มนุษย์ก็ชอบก็ชอบเพราะอะไรเพราะว่าค่านิยมแล้วก็เรื่องของกรรม ที่ที่เรื่องของอวิชชาเรื่องของกิเลสเรื่องของมารมันชักชวนเข้าไปทางนั้นเพราะมันมันทำมาหลายภพหลายชาติมันนั้นพระพุทธองค์ ไม่ไม่ค้นเจอเราพวกเราก็แย่เลยพวกพวกดื่มสุรายาเมาแย่เลยแต่พอท่านมาค้นเจอท่านก็มาบอกนี่ไงว่ามันไม่ใช่อาหารของมนุษย์มันเป็นมันกินเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะส่วนของสมองก็กูกูจะไม่กินนะมึงกินเข้าไปแต่ในคอมึงมึงไปตกที่กระเพาะเรามึงจะส่งไปที่สมองนะไม่ได้ กินอะไรเข้าไปที่กระเพาะมันส่งไปเลี้ยงหมดทุกส่วนทีนี้สมองมันรับไม่ไหวมันมันมันทานไม่ไหวกับกับน้ำเมามันเลยมึนเมามันเลยงงมันเลยเสื่อมเสื่อมเมามากก็เสื่อมเลยพอเสื่อมเลยมันก็เลยมันเลยแต่มันไม่ตายแบบเรายังหายใจอยู่เรายังมีร่างกาย กระดิกทำได้หมดทุกอย่างเพียงแต่แต่สมองตอนนั้นมันเมาไปแล้วขาดสติแล้วมนุษย์ถ้าเมาแล้วจะขาดสติจ้ะนะเพราะถ้าไม่เมาไม่ขาดสตินะเฮ้ยพอขาดสติปัญญามันก็ขาดไปโดยอัตโนมัติ จ้ะเพราะมันเป็นของคู่กันทีนี้พอก็เลยขาดหมดเลยก็ขาดความรู้นั่นแหละขาดไม่มีวิชาเหลือแล้วก็เลยขาดขังขาดทั้งสติขาดทั้งปัญญาแต่ว่ามันไม่ตายพอมันไม่ตายมันก็เลยมีมีขันธ์ห้าป่ะนี่ขันธ์ห้าที่อยู่ในกายเราเนี่ยมันยังอยู่มันไม่ได้ออกมามันออกมาไม่ได้มันไม่ใช่คนตาย ทีนี้มันแล้วทีนี้มันไม่ได้มันไม่ได้กิน
ครับ
สุราไม่ไปถึงมันเพราะมันเป็นอนัตตา ขันธ์ห้าเป็นอนัตตามันไม่ได้กินสุราแต่สุราอยู่ในร่างกายจ้ะเออทีนี้พออยู่ในร่างกายขันธ์ห้ามันเลยไม่เมา ไอ้จิตเนี่ยจิตจิตวิญญาณมันไม่เมาพอไม่เมามันก็เลยว่าในเมื่อเจ้าของเมาเจ้าของไม่มีทำงานไม่ได้แล้วเจ้าของเดินกลับบ้านก็ไม่ได้เจ้าของพูดอะไรก็ไม่ได้เจ้าของทำอะไรก็ไม่ได้เจ้านายกูเมาแล้วเออเจ้านายกูไม่มีสติแล้วทีนี้มันเลยทำแทนไงเรื่องของยายถึงบอกว่ามันทำแทนมันก็เลยถึงทำทำแทนทีนี้มันมันเป็นจิตมันเป็นจิตมันเป็นคนเป็นนักรู้เป็นตัวรู้เป็นผู้รู้แต่มันรู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแต่มันรู้ตามธรรมชาติที่มันสั่งสมมาหลายภพหลายชาติมันถึงได้พูดอะไรความจริงออกมาตอนนี้ไงเขาถึงบอกว่าคนอยากรู้ความจริงต้องเมาให้ต้องมอมเมาผู้เขาให้เขาเมามันจะได้พูดความจริงทีนี้จิตจะพูดความจริงแล้วจ้ะจิตจะพูดความจริงแล้วจิตอยากฆ่าใครก็จะฆ่าแล้วตอนนี้อ่าจิตโกรธใครก็จะไปก็จะไปทำแล้วตอนนี้สติไม่ได้ห้ามปัญญาไม่ได้เดินเพราะว่านี่แหละเขาถึงบอกพอเมาแล้วมันฆ่าได้หมดฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าได้หมดเพราะเพราะมันเป็นธรรมชาติมันไม่รู้ความหมายมันมันเป็นอิสระตอนนี้สมองเซลล์สมองมัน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 ไม่มันมันมันไม่มีทำงานแล้วมันเสื่อมไปแล้วเพราะมันเมาแล้วสติก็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 ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะมันถูกถูกเซลล์สมองอัน
ถาม
อ่าเสื่อมนี่จิตมันก็เลยบริหารเต็มที่นี่แหละเขาเรียกว่ามานั่งเก้าอี้แทนมานั่งเก้าอี้แทนคือจิตทีนี้ตัวเองนั่งเก้าอี้ตัวเองก็มีแต่อาฆาตพยาบาทตัวเองก็มีแต่สิ่งที่โกรธโลภหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนแล้วตัวเองก็มีทุกอย่างอยู่ในในในจิตหมดเลยทีนี้มันก็เลยใช้ผิดผิดนั่นเองมันถึงได้ฆ่าฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าเพื่อนฆ่าฝูงมันทำได้ทุกอย่างข่มขืนแล้วฆ่าค่ะ อ่าแล้วก็มันมันต้องการอะไรมันทำหมดเลยจิตเออเออกูต้องการ
ถามนิดนึงครับยายถ้าถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเป็นคนค่อนข้างจะดีใช่ไหมครับ ผมสงสัยว่าอย่างนี้ถ้าสมมติ เอ่อเมาอะใช่ไหมครับยาย แล้วจิตมามาเพ่นพ่านแทนในร่างกายแทนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแสดงว่าจิตมันมีอำนาจมากกว่าร่างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มีอำนาจมากกว่าร่างเดี๋ยวก่อนนะมีอำนาจ
แล้วแบบ แล้วแล้วแบบนี้อำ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 นาจจิตอะครับ
เดี๋ยวฟังให้จบสิ หนูต้องฟังให้จบหนูถ้าหนูถามเลยมันจะไม่จบแล้วหนูค่อยพูดทีเดียวก็ยายกำลังพูดถ้าถ้าหนูฟังจบหนูจะไม่สงสัยเลยค่ะก็ยายกำลังพูดอยู่มันยังไม่จบเฉยๆเพราะจิตมันไม่ไม่ได้มาเพ่นพ่านก็เราจิตมันมีมันเป็นธรรมชาติของมันในเมื่อเจ้าของในเจ้านายหลับแต่มันก็ยังมันมีอ่าออกมาทำแทนไงแต่ยายก็บอกว่าเจ้านายมันก็คือจิตคือเอ้ยคือร่างกายคือเซลล์สมอง แต่มันมึนเมาด้วยน้ำเมา มันก็แต่มันก็ยังทำหน้าที่แทนโดยการที่มันบริหาร ทุกอย่างแทน พูดถูกไปถูกแต่เป็นแต่มันไม่ใช่ของถูกมันเป็นของผิดล้วนๆแต่ของถูกแทบจะไม่มีจิตจิตจะพูดถูกแทบไม่มีเพราะว่าอะไรก็บอกแล้วไงเพราะถ้าคนเราที่มันจะไปเป็นนักเลงที่มันจะไปฆ่าใครเนี่ยหรือมันจะทำร้ายใครมันกินเหล้าก่อนนะมันกินเหล้าย้อมใจก่อนนะจะบอกให้ก่อนนะมันจะกินเหล้าแค่ย้อมใจนะให้กล้าเพราะจิตมันจะกล้ากล้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าทุกอย่างกล้าปล้นกล้าจี้กล้าทำร้ายกล้าฆ่าเพื่อนฝูงกล้าขโมยกล้าทุกอย่างเขาถึงต้องกินเหล้าย้อมใจ ย่าอันนี้เอาแค่ย้อมนะยังไม่เสียสติแต่ถ้าขนาดเสียเสียล่ะเสียสติเสื่อมสมองเสื่อมทีนี้มันก็ยิ่งเต็มที่เลยมันทำมันทำเต็มที่เลยค่ะมันทำได้เต็มที่มันถึงได้ว่า ถึงได้มีข่าวว่าคนที่มันข่มขืนเนี่ยมันต้องกินเหล้าก่อนแล้วทั้งนั้นจ้ะกินเหล้าย้อมใจก่อนทั้งนั้นแล้วมันก็ฆ่าทิ้งแล้วก็ ก็คือจิตจิตไม่อ่าจิตมีอำนาจเต็มที่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของจิตเราพูดถึงเรื่องศีลข้อห้านี้นะว่าหนูถามเรื่องศีลข้อห้านี่นะว่าว่าทำไมมันสุราในเมื่อเมาแล้วเสียสติแล้วสติไม่มีแล้วปัญญาไม่มีแล้วทำไมจิตมันออกมาเพ่นพ่านแล้วคราวนี้ ก็มันกฎธรรมชาติก็บอกแล้วมันกฎธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ตายเพราะจิตมันออกมาไม่ได้อยากกำลังพูดตรงตรงนี้จิตมันออกมาไม่ได้จิตมันอยู่ในนั้นมันก็เลยต้องอยู่อยู่เป็นตัวของตัวเองรอให้เจ้านายฟื้นจากการมึนเมามันก็กลับไปอยู่ต่างเป็นลูกน้องเจ้านายเหมือนเดิม ไปเป็นลูกน้องเป็นเป็นลูกน้องของใจเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ครับตอนเมานี่มันเป็นมันเป็นนายเป็นนายของใจเป็นนายของสติปัญญามันเป็นนายเลยค่ะมันเป็นเจ้าของบ้านเลยค่ะมันออกมาเป็นเจ้าของบ้านแต่มันบริหารผิดๆมันไม่เคยบริหารถูกนี่ไงเราถึงต้องแก้จิตไงคุณยายถึงบอกให้ฟังให้จบก่อนนี่ต้องแก้จิตก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะต้องซ่อมจิตต้องดูแลจิตต้องซักซักฟอกจิตต้องต้องอ่าอ่าดูแลจิตต้องช่วยเหลือจิตให้จิตให้จิตหมดจากสภาพของธรรมชาติให้อยู่เหนือธรรมชาติให้ออกจากธรรมชาติให้ได้เราต้องช่วยมันมันไม่ผิดเพราะมันพูดแต่ความสิ่งที่ในโลกใบนี้มันพูดแต่ในโลกโลกโลกสวรรค์โลกนรกมันไปมาหมดเพราะฉะนั้นเพราะถ้าเผื่อปล่อยมันล้วนๆมันก็พูดแต่มันเห็นหมดมันไปเห็นหมดนรกสวรรค์ที่ไหนไหนมันคนขาดสติมันมันก็เหมือนไม่ต่างอะไรกับคนฝันเนี่ยที่คนที่จำชาติได้ระลึกชาติได้ก็เพราะเหตุนี้เพราะว่าจิตนั่นแหละเป็นคนไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสติกับปัญญาต้องขาดก่อน แต่รู้แล้วเนี่ยยายพูดมาถึงตรงนี้แล้วหนูอยากพูดอะไรหนูกำลังจะพูดอะไรหนูเมื่อกี้ว่าอะไรก็พูดมาได้ทีนี้ตรงหนูเข้าใจที่ยายพูดไหมมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าเพราะว่ามันไม่รู้ความหมายมันเดี๋ยวยายถึงได้บอกว่า
ครับ ครับ
คนที่จะทำผิดเอ่อถ้าไม่เมามันทำผิดไม่ได้ แต่ถ้ามีมีอีกมีสองกรณีนะไอ้ผู้ที่ทำผิดไม่เมาก็ทำผิดได้มีนะเดี๋ยวหนูจะแย้งยายจะบอกเพราะอะไรแบบนี้ก็เพราะสันดานไงสันดานที่มันจะโกงไงถ้ามันจะเบียดเบียนไงแล้วเป็นนักฆ่านักปล้นนักจี้นักนักโกงไงนักเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ไงนักขี้นักขโมยไงนักวางแผนไงแล้วก็มีอันนี้ทำด้วยจิตด้วยใจทำด้วยพร้อมหมดเลยอันนี้มหาบาปเลย จ้ะแต่ว่าตอนเมานี่ไม่บาปนะไม่บาปเท่าไหร่นะ เพราะอะไรเพราะว่าสติกับปัญญาไม่ได้ร่วมมือกับใจไม่ได้ร่วมมือ จิตมันทำตามลำพัง แต่
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเถียงยายต้องเอาเอาให้รอบคอบไว้เลย เข้าใจความหมายไหมป่ะนี่
ครับ
อ้าวแล้วนี่หนูอยากหนูอยากพูดอะไร
แล้ว พวกที่เมาแบบเมาก็เหมือนกับวิวิญญาณเดินไปเดินมาแทนร่างใช่ไหมครับทีเนี้ยก็คือผมอยากถามเรื่องอำนาจจิตอำนาจจิตอะครับผมในตอนที่เมาเนี่ยอำนาจจิตมันจะแรงหรือเปล่าแบบเหมือนกับคิดยังไงเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะครับบางคนอะในบางคนนะ
แรงตามตามตามธรรมชาติค่ะ ก็แรงตามเขาเขาเขาคิดยังไงเขาคิดอย่างนั้นเขาไม่เขาไม่มีอ่าอ่ายับยั้งแล้วไม่มีสติที่จะออมออมอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีค่ะ เขาอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เป็นเขาเขารวมสำรวมกิริยาไม่เป็นเขาไม่รู้จักใครเป็นใครพ่อแม่พี่น้องใครเป็นใครเขาไม่รู้ เขารู้เหมือนกันแต่เขาไม่รู้ความหมาย เพราะฉะนั้นเขาถึงฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ไง
ครับ
จ้ะเพราะงั้นเขาเขาอำนาจเขาเป็นธรรมชาตินะเขาไม่รู้ความหมายอะค่ะ จ้ะ
ครับ
แต่หนูจะสงสัยอะไรอีก มันเป็นธรรมชาติเพราะเขาเชื่อธรรมชาติเพราะธรรมชาติเอ่อ ถ้าพูดถึงบอกว่า มันเป็น ทุกข์ไงเพราะเราถ้าเราอยู่กับมันมันเป็นทุกข์ทีนี้เราถึงต้องช่วยจิตทีนี้เวลาไปไปนิพพานก็จิตจิตที่เป็นธรรมชาตินี่แหละไป
ครับแล้ว
จิตขันธ์ห้านี่แหละไปทีนี้ไปทั้งชุด
ครับ ครับ
ไปทั้งชุด
แล้วอย่างผมผมถามอย่างเงี้ยครับผมในในบางทีเวคือเหมือนกับเรื่องพลังจิตใช่ไหมครับเวลาเราอยากใช้พลังจิตอย่างเงี้ยบางทีบางในในคนที่มีใช่ไหมครับ บะก็คือคนทุกคนก็อยากจะอยากจะใช้ได้แหละอยากจะขอนู่นขอนี่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าขอไม่ได้เพราะว่าพลังพลังไม่แรงใช่ไหมครับแล้วในในกรณีที่คนเหมือนกับมีพลังจิตมีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วแบบเหมือนกับปกติก็จะถูกกั้นไว้ด้วยสติใช่ไหมครับว่าสติกับความถูกต้องเหมือนกับ สามัญสำนึกอะใช่ไหมครับว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเหมือนกับอย่างเช่นว่าไม่ไม่โดนน้ำเมาหรือสมองมันพังอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับยกตัว แบบแบบนี้เหมือนกับเวลาเขาคิดอะไรมันมันมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัว อ่าสอะไรนะไม่มีตัวไม่ไม่ไม่มีตัว ตัวสติมามาควบคุมแล้วอะครับผมมันก็จิตพลุ่งพล่านแล้วก็พลังจิตมันก็มัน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 ก็ออกมาแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับ ในคนที่มีครับ
ค่ะ
ยกยกตัวอย่างว่าคนบ้าแล้วกันคนบ้าที่แบบว่า เอ่ออันนี้ก็กลับมาเรื่องเดิมอะเหมือนกับพวกพวกพวกเล่นของแล้วบ้าใช่ไหมครับอะไรเงี้ยครับผม ครับ แล้วมันก็จะเห็นคนพวกเนี้ยมันชอบด่ากราดคนไปทั่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ มันแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าถ้าในเคสที่เขายังมีพลังจิตอยู่อะครับครับ ยัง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 เพิ่งแบบบ้าไม่นานยังรวมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เอาเอาเอาให้ยายตอบได้ยัง
ครับ
หนูหนูลืมไปแล้วเหรอว่าธรรมชาติแล้วตราบใดที่ไม่เมา จิตไม่มีอำนาจเลยค่ะ ไม่มีค่ะเพราะเพราะพระเจ้าค้นพบแล้วว่าผู้ที่เป็นใหญ่คือใจอ่ะใจเป็นเป็นเป็นใหญ่อ่ะเป็นประธานอ่ะเป็นผู้มีอำนาจอ่ะใจเป็นผู้เลือกอ่ะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้เป็นผู้มีอำนาจใจเป็นผู้สั่งการใจผู้จะเอาดีเอาชั่วใจที่จะเอาเอานรกเอาสวรรค์ใจที่จะทำผิดทำถูกมันออกจากใจหมดเลยเพราะนั้นจิตไม่มีอำนาจค่ะ ปกติแล้วจิตไม่มีอำนาจแต่หนูถามว่าไอ้พวกที่เป็นเป็นแบบเมื่อกี้ที่หนูเล่ามาน่ะมันคืออะไรก็นิสัยยายก็บอกแล้วนิสัยกิเลสไงนิสัยมารไง นั่นคือนิสัยกิเลสนิสัยมารมันต้องการเป็นแบบนั้นมันก็ทำได้มันก็มันก็ออกจากจิตมันก็ทำตามใจจิตเลย ใจก็ใจก็ไม่ใจก็ไม่มีธรรมะใจก็เลยปล่อยให้จิตคิดตามจิตทำตามจิตสังขารจิตพูดพูดปรุงแล้วทำไปเลยสติปัญญาก็ด้อยค่าไปเลยไม่มีประโยชน์เลยก็คอยคอยเพราะใจเพราะใจโอเคใจไม่ได้ห้ามจิตเลยอ่ะ เนี่ยพวกนี้พวกอวิชชาพวกกิเลสพวกมารพวกโลภพวกทิฏฐิมานะพวกอตตตนพวกคิดมะพวกเอาเปรียบพวกเกิดมาเพื่อจะอยู่ใต้อำนาจใต้ใต้กิเลสโดยตรงใต้อำนาจกิเลสตรงๆใต้อำนาจอวิชชาตรงๆใต้อำนาจธรรมชาติตรงๆไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลย ที่หนูพูดถึงนะความเป็นมนุษย์ไม่เหลือเลยอยู่ใต้อำนาจความปรุงแต่งของจิตหมดเลยมันถึงได้ออกไปยิงกาดออกไปยิงที่หนูได้ข่าวอะไรยายก็เคยได้ยินอยู่ไปยิงคนทีกาดไปตอนที่ในในตามห้องตามห้างก็นั่นแหละค่ะจิตมีอำนาจ
ครับ ครับ
มีอำนาจแต่ทางที่ผิดแต่ใจใจเห็นอยู่แต่ใจก็ใจก็ไม่ได้กล้าห้ามเพราะสติปัญญามันไม่มีไงเพราะมันมันเป็นจิตกิเลสมารมันเยอะกว่ามารมันมีอำนาจเหนือกว่านั่นเอง มารอำนาจเหนือกว่ามันก็เลยปล่อยให้จิตคิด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 จิตพาทำอะไรก็ทำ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 ร่างกายก็ไปรับใช้ส่วนใจก็คอยตามไปสติปัญญาก็ก็มันไม่มีอ่ะไม่ได้สร้างอ่ะมนุษย์ไม่ใช่ว่าจะมีสติปัญญาขึ้นมาได้ง่ายๆนะถ้าไม่ตั้งถ้าไม่ตั้งใจเอาธรรมะเข้ามามันไม่มีนะไอ้สองตัวเนี้ย เพราะสองตัวนี้มันอยู่นอกขันธ์ห้านะหนู มันมันอยู่ที่ใจก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในขบวนขันธ์ห้านะ มันเป็นธรรมชาติที่มนุษย์มีนะ มนุษย์มีสติกับปัญญาโดยธรรมชาตินะโดยออกมาเวลาจะธรรมะเท่านั้นนะถึงจะมีสติกับปัญญา
ครับ ครับครับเข้าใจ
ค่ะ
ต้องมีต้องต้องมีส่วนประกอบเป็นมา
ค่ะค่ะถ้าสุดจะทำธรรมะเท่านั้นสองตัวนี้ถึงจะออกมาทำประโยชน์ แต่ถ้าไม่มีธรรมะมันก็มีแต่จิตใจใจอวิชชากับจิตกับจิตสังขารตัวคิดที่ปรุงในเรื่องผิดๆด้วยธรรมชาติทั้งมันทั้งใจทั้งจิตมีแต่เรื่องธรรมชาติล้วนๆมันก็ทำแต่เรื่องธรรมชาติ มันอยากทำอะไรมาทำเลยมันกล้าหาญชาญชัยตายก็ช่างความตายมันก็ไม่กลัวตำรวจก็ไม่กลัวห้องขังก็ไม่กลัวประหารก็ไม่กลัวมันจะกลัวทำไมอ่ะเพราะมันเคยผ่านมาแล้วอ่ะใจกับจิตตัวเนี้ย โอ้มันไม่ธรรมดานะหนูพวกบ้าๆบอๆเนี่ยพวกพวกกิเลสเยอะๆเนี่ยพวกอวิชชาเยอะๆเนี่ยพวกพวกที่ไม่มีมนุษย์เหลือเลยเนี่ยพวกสัตว์มาเกิดนี้นะมันเพิ่งพ้นจากสัตว์นะนะเออมันเพิ่งพ้นจากสัตว์มาสดๆร้อนๆมันก็จิตใจก็เหมือนสัตว์อะสิ เพราะว่ามนุษย์เรากว่าจะได้มาเป็นคนมันก็เป็นสัตว์มาทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่เป็นนะพวกเราก็เป็นพวกเราก็เป็นสัตว์มา แต่สัตว์อะไรสัตว์ดุเดือดไหมสัตว์สัตว์ร้ายแรงไหมสัตว์ทำร้ายคนไหมมันก็มีหลายสัตว์มนุษย์เรามาจากสัตว์อะไรครั้งสุดท้าย เนี่ยค่ะบางคนไม่ใช่ว่าที่พูดนี่จะจะบ้าชาวบ้านเพราะว่ามนุษย์โลกนะ ตัวเองก็เป็นสัตว์มาสารพัดสัตว์ กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์เพราะเมื่อเป็นมนุษย์แล้วมาพบพระศาสนาแล้วอย่าขาดทุนอย่าให้มันต้องเสียโอกาสกลับไปเป็นสัตว์อีกเพราะนั้นเขาที่เขาทำตัวเหมือนเยื่องสัตว์น่ะเขาไม่ผิด เพราะว่าเขาอยู่ใต้อำนาจธรรมชาติเท่านั้นเอง เนี่ยที่เขาทำทุกอย่างที่มันเหลือเชื่อเนี่ยที่ว่าหนูออกไปหายิงคนเนี่ยยิงเด็กลูกเล็กเด็กแดงในตามห้างเนี่ยแล้วก็พวกหนูพูดถึงคนบ้าด้วยอย่างเงี้ยคนบ้านั่นก็คนเสียสติก็คือคือเซลล์สมองเสื่อมนะบัดนี้ คนบ้านี่เซลล์เซลล์สมองเสื่อมนะถึงจะบ้า
ครับ
ถ้าเซลล์สมองไม่เสื่อมไม่บ้านะ
ครับครับ
นะเพราะว่าคนบ้าเนี่ยมันมีกรรมจะต้องเซลล์สมองเสื่อมพอเสื่อมปั๊บมันก็ยังมีลมหายใจอยู่มันก็มีชีวิตอยู่แต่มันไม่ไม่มันไม่มีความคิดความอ่านที่จะสร้างความดีที่จะเป็นก่อนั่นสร้างนี่ที่จะที่จะคิดนู่นคิดนี่ที่จะตั้งตัวคิดจะทำมาหากินคนบ้าไม่มีค่ะคนบ้าก็อยู่ไปวันหนึ่งเอ่อรอคือไปหากินขยะไปหากินเศษอาหารไปไปนอนตามถนนหนทางไปไปตามภาษาคนบ้านะเพราะอะไรเออเพราะว่า สมองเขาเสียแล้วอะ สมองเสื่อมอะสมองกระทบกระเทือนจนเป็นบ้านี่ค่ะหรือก็บลีดน่ะคิดมากจนบลีดจนหมอซ่อมไม่อยู่แล้วซ่อมไม่อยู่ก็พอสมองเสียแต่ไม่ตายอะมันก็เลยเป็นคนบ้าคนขาดสตินั่นแหละคนเป็นบ้าแบบนี้นี่ค่ะ
ครับ
อืมเพราะนี้หนูจะพูดถึงคนบ้าสังเกตไหมมันกินอาหารเสียเสียเน่าๆไม่เป็นไร ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรเพราะมันกรรมของมันไง กรรมมันจะต้องได้บ้า เพราะมันจะต้องเป็นบ้าแล้วมันก็เขาคนบ้าเขาไม่ให้กินอาหารดีๆอาหารดีๆให้มันปาทิ้ง แต่เอาที่ในถังขยะมันกินได้สบายๆนอนกลางดงกลางท่ากลางป่ากลางถนนกลาง คุกขี้ดินขี้โคลนเสื้อผ้าขาดว่องแว่งอยู่ตามอยู่ตามเหมือนคนขอทานอยู่ตามที่ถลายถนนอยู่ตามป่าช้าอะไรมันอยู่ได้หมดคนบ้าเพราะเพราะมันเหลือแต่จิตอ่ะ จ้ะ
ครับ
เพราะมันไม่เหลือร่างกายแล้วแต่ทำไมถึงเป็นล่ะก็ก็ก็กรรมเขาให้ส่งผลมันอ่ะ พวกคนมีกรรมอ่ะจะจะต้องเป็นบ้า เอออยากกินดีๆเขาไม่ให้กินอ่ะ แล้วทำไมให้กินแล้วทำไมท้องไม่เสียก็เขาสั่งมาสั่งมาว่าให้มึงกินไม่ดีชาตินี้เท่านั้นเท่านี้อย่างนี้นะ แต่คนเราดีๆไปกินตายอย่างเดียวเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวท้องร่วงอย่างเดียวแต่มันคนบ้ากินไม่เป็นไร
ครับครับ
อ่า รู้เรื่องนี่คือธรรมชาติมันลึกลับซับซ้อนมาก อ่าเอาไงอีกบ้านี่จะมีอะไรอีกบ้านี่
ตอนนี้คือเหมือนผมก็อยากคุยต่อนะแต่ว่าเหมือนกับวันนี้มัน จิตใจมันแปลกๆครับยายมันมันไม่ไหวเลยมัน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 ฟังแล้วมันปี๊ดฟังแล้วมันรู้สึกแบบนิ่งไม่ได้แบบ เหมือนกับเข้าใจเหตุผลนะผมเข้าใจเหตุผลคือฟังแล้วมันเข้าใจเข้าใจเหตุผลนะครับแต่เหมือนกับมันเหมือนกับ มันโดนอะไรมันเหมือนกับบีบๆอะไรมันนะครับ เหมือน อ่าเหมือนปกติผม